จ้า มาไฮ่มานา อ้าว วัวน้อยสองตัว อ้าว บุญฮู้ บุญฮู้กับสุพรรษา อีหล่าสิพากันไปไสลูก บักหล่าสิไปไสล่ะหั่น สุพรรษา อีหล่าสิไปไส
ลูกได้ 2 มื้อกระโดดออกคอกเว้ย ตัวน้อยๆ นี่
บุญฮู้กับด่างงาม บักหล่ากับอีหล่าสิไปไส สิไปหาความน้อง มันไว้ในหั่นล่ะ มันฮ้อน อ้าว บักบุญฮู้ แล่นหาอันนั้นล่ะบัดนี้ แล่นหาแม่ หลงแม่แล้ว บุญฮู้กับสุพรรษา อ้าว อีอันนี้มาฮอดจังได๋บ่เทื่อนี่ แม่สุพรรษา เริ่มตึงขึ้นแน่ละ <coughs> แนนมากินน้ำบ่หั่น มีน้ำกินอยู่บ่ล่ะหั่น